ที่เฮาได้เปิดไปเมื่อกี้ เฮาเปิดผ่าน YouTube เด้ เห็นภาพ
เห็นภาพ
ผมเห็นภาพ ไอ้นั่นเขาเอิ้นว่า MV มิวสิกเพลงน่ะ
มิวสิก
ของนางเอกน่ะ
นางเอกนี่ พวกนี้เขาเจ้าไปเห็นในเบื้องหลังต้องเป็นกลางทุ่งนา
แม่น แต่บัดนี้ผมไปเห็นนั่น ไอ้นั่นฉากหลังอะนะ
ฉากหลัง
มันมีฮ้านบั้งไฟอยู่นั่น
เออ
ฮ้านบั้งไฟนี่ผมสงสัยเด้พี่ยาม ผมสงสัยว่าฝั่งลาวเนี่ยเขาสิมีประเพณีจุดบั้งไฟคือบ้านเฮาบ่
มี
เอามีอยู่ติ
มีคือกัน แตกคือกัน
ฮะ
คันมีคือกัน แตกคือกัน คันผู้ใด สมมุติว่าผู้ใดตกขี้ตมจังซี้
ครับ
ตกขี้ตมจังซี้ ก็มีโยนลงขี้ตมคือกัน
เป็นประเพณีคือกันนี่ติ
กลับไปบ้านลางเทื่อเมียฮอดจื่อบ่ได้
บู๊ย
ผัวเป็นช่างบั้งไฟ เพราะว่าหน้ามีแต่ขี้ตมเด้
เออ เออ เออ
เออ แม่นผู้ใดน้องขึ้นเฮือนกูผู้ใด อู้ แต่หมาก็จื่อเจ้าของบ่ได้
เออ เออ
ย่องจนขาสอยบ่ได้ลางเทื่อนี่
ปานนั่นน่ะ
เขาเจ้าบั้งไฟที่ลาวนี่ เวลาขึ้นทางขึ้นสูงกว่าบ้านเฮา
ปานนั่น
ลางเทื่อนี่ 3 วันยังไม่ตกถึงดิน
บู๊ย
อีหลี
มันขึ้นสูงแต่
ค้างอยู่ยอดดู <laughs> ช่วงลงไป
มันไปตกเอาย้อนหยังมาเนี่ย เอา 3 มื้อล่ะ
มันบ่ตกแล้วไปค้างอยู่ยอดดูกับบ่ลงจักเทื่อแล้ว บัดสิลงมันบ่
เออ
บัดสิลงก็ย่างหาตัว
เด้
เออ ผู้จับเวลาแล้ว
โอ้ โอ้
<laughs> บ่ได้นอนเด้ จนตาแดงเบิด สร้างคณะกรรมการนั่นนะ
เออ เออ
ตอนนี้บั้งไฟ นับเรียนว่าจักนาทีบ่ล่ะ
แม่น แม่น แม่น
เบิ่งนาฬิกา เหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งลง มิดจัด
เออ
บ่ได้ยินเสียงดังไง บ่ได้ยิน
เอา เวลาเขาจับนี่เขาต้องฟังให้เสียงดังตุ๊บซะก่อนบ่ เขาจึงไปปิดเวลาน่ะ
ถึงดินไงง่อง
โอ้ การแข่งบั้งไฟเนี่ย
คณะกรรมการเอาไปจากยโสธรพี้เด้ เอาแต่มืออาชีพไป มีแต่แบบเสื้อเหน็บใน ใส่เสื้อซาฟารีพุ้นเด้ ใส่ชุดซาฟารีไปพุ้นเด้ไป
เออ ย่านว่าบ่แม่นของแท้
เออ แต่ว่าหาเอาเข้าใน
โอ้
ย่านบ่คือ ใส่ซาฟารี เสื้อเข้าในไปพุ้นแล้ว
ครับ
นี่ข้อนี่โว้ย
เออ
นาฬิกาสามสี่เรือนห้อยไว้เออ
เออ
ทั้งคาซิโอ ทั้งทุกยี่ห้อละเออ
เออ เออ
พวกจับเวลาเป็นทางการนั่น
เออ เออ
ไปฮอดปั๊บก็นั่งจับเวลา บั้งไฟขึ้น จัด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  นับตกปุ๊บลงมากดปั๊บ
ครับ
คนลาวนี่เฮกัน โอ้ย ชัดเจน มันมีบั้งหนึ่งมันไปค้างอยู่ยอดดู
เออ เออ เออ
คณะกรรมการย่านบ่ เขาว่าบ่มืออาชีพอะนะ
เออ เออ เออ
อ๋อ ไอ้ไปพ่อใหญ่ว่าซั่น มันผู้นั้นมันค้างอยู่ยอดดูแล้วกด ไม่ บ่ได้ บ่ได้
เออ เออ
สังคมไอ้ระดับคณะกรรมการของผมนี่ มันระดับฟีฟ่า
มันต้องมาตรฐาน
มันต้องมาตรฐาน ไม่ถึงดินไม่ยอมหยุด
พูดแล้ว
ไม่ยอมหยุด ผมหยุดเวลาไม่ได้ถ้าไม่ถึงดิน พูดแล้วเนาะ
โอ้ย
มื้อแล้วก็นั่งเฝ้าต้นดูอยู่หั่นแหละ <laughs> สามคน เขาเจ้าก็มีน้ำใจอยู่ <laughs> คนลาวก็ได้
บ่
ไม่ยัง
บ่คิดว่าสิ
บ่ ไปต้องบ่ได้
ต้องบ่ได้ มันตกเอง
คุณเป็นคณะกรรมการ คุณต้องมีความยุติธรรม
เออ เออ
ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการทางธรรมชาติ
คันพี่หานบ่ตกเลยเป็นเดือนก็สินั่งท่า
อ๋อ ก็ต้องถ่า ต้องถ่า
ต้องถ่า
ถ่าอยู่
ป๊าด
ถ่าเดี๋ยวเบิ่งอยู่หั่นล่ะ ควันหอยหอย จนนั่นควันจนมืดจนมันดับ นั่งเฝ้าอยู่หั่น
บ่ได้ห่อข้าวมากินนำติ เฮ้ย จั่งใด
เขาเจ้าก็ไปส่งอยู่
โอ้ย
เอาเต็นท์เอาหยังไปให้ จับกันสองคนบ่เด้ ผู้หนึ่งเข้าไปนอน เจ้าเข้าไปนอนก่อนไป พ่อใหญ่หลอง เอาแล้วเจ้าเด้ พ่อใหญ่ทุน เดี๋ยวค่อยจับ ค่อยเตรียมกด
เออ
เกิดตกมายามมื้อแลงอยู่ได้ล่ะ
เออ เออ
ลมพัดลมหยังกันบ่ล่ะ
เออ เออ
เฝ้าอยู่หั่น เดือนครึ่ง <laughs> เดือนครึ่ง เฝ้าบั้งไฟอยู่ต้นดู่ต้นเดียวนั่นน่ะ <laughs> ลูกเมียจนว่าได้ไปแจ้งความ ได้ไปแจ้งความอยู่โรงพักไอ้ยโสธร
เออ แจ้งความคนหายติ
แจ้งความคนหาย ว่าผัวเจ้าของว่าได้ถูกลักพาตัวหรือหยังบ่
เออ เออ
เออ ว่าไปฝั่งลาวหรือมี
โอ้ย กรรมการเป็นตาได้ค่าตัวแฮง แพงเนาะ
โอ้ย ตำรวจได้ตนได้ว่าพัวพันเกี่ยวกับยาบ้า ยาบ้าหยังบ่
ติ
เออ คือสิไปโดนไปหยังกะด้อกะเดี้ยคนละเนาะ
เออ เออ
หรือว่าไปติดสาวลาวสาวหยัง ลูกเมียก็จนเฒ่าความหาจนเขาสิเอาผัวใหม่แล้ว
โอ้ย
แล้วบ่เบิ่งสภาพผัวเจ้าของอยู่สิแม่ เอ็ด เอ็ดอยู่สิ เอ้า บ้า ตัววีหัวขวัญยัง มันเป็นความ เขาเรียกว่ามืออาชีพไหมเอ็ด
เออ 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 จิตวิญญาณ จิตวิญญาณของมืออาชีพ
แม่น
มือนี่ถือนาฬิกา ตานี่จ้องเบิ่งแต่บั้งไฟ
บัดนี้ส่งลมพัดแน่นบ่ หน้าฝนว่า ส่งใบตองดังแค่ ผู้ใดเตรียม <laughs> เตรียมยึกอะ ยึกเด้ <laughs> เตรียมกดหยุดอะ
ลมอยู่เมืองลาวก็สิบ่พัดบ่ผ่านบ่หยังเลยติ
แปลกว่ะ
เออ เออ เป็นจั่งใด
ฝนตกอ้อมข้างอ้อมแอว ลมตีอ้อมข้างหม่องนี้ แปนเอือเตดฟ้าใสอ่องตอง มีแต่แดดเปรี้ยงเปรี้ยง
หม่องเดียวเนี่ย
หน้าขึ้นฟ้าซ้ำโตแล้วน้องเอ้ย <laughs> แย่บ่ตัว คนหน้าขาวๆนั่น ชุดซาฟารีนั่น เที่ยวซักเที่ยวตากอยู่หั่น
เออ
น้ำก็หาซักยาก ขอบเสื้อนี่มีแต่อีเกียนะ มีแต่ขี้เกีย ขอบเสื้อมีแต่ขี้เกียเต็ม นั่งเฝ้าบั้งไฟตก
เออ
นาฬิกาเริ่มเบิดถ่านต้น นาฬิกาเริ่มเบิดถ่าน นาฬิกากัน เออ อันพวกนั้นท่านโดน หน้าลาขี้เลียด โอ้ย มันก็นาฬิกา มันก็อึดอยู่ มันเต็มที่มันก็ได้ประมาณ 15 มื้อ
เออ เออ เออ
15 มื้อนี่ ถือว่ากันเจ้าสแตนบายตลอดมาละเออ
เออ เออ เออ
เริ่มหนตัวบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดเด้ ตัวบัดนี้เพิ่นก็ได้
เออ
ถ้าส่งงาน <laughs> ปุ่นผู้หนึ่งไปปุ่น หักไม้มา หักไม้มา
เฮ็ดหยังหักไม้
แล้วแต่แม่นเด้อ ซั่นว่า แล้วงวกก่อนเด้อ งวกซ้ายงวกขวาก่อน พุ่นเด้อ
เออ
เสียงมาไม้มาข้างหลัง
เออ
ลากมา เวียง โอ้เซ้ย ตั้นโดนถือหางบั้งไฟตกปุ๊กลงมานี่กดปั๊บเลย โอ้
โอ้ย คันซั่นบ่ได้กลับบ้านนี้เลยตัวนะ
ว้าย เขาเจ้าก็ซุมพวกเขาเจ้า ตอนแรกก็มื้อแรกก็มีคนมาเฝ้าหลายอยู่แล้ว มันเป็นบุญเนาะบุญประเพณี
เออ แม่น
7 มื้อพุ้นเนาะ
7 มื้อพุ้นบ่
มื้อที่ 8 ที่ 9 คนก็เริ่มหาย
อ๋อ
มื้อสุดท้ายนั่น มื้อสุดท้ายที่บั้งไฟตกกัน
เป็นจั่งใด
เหลือคณะกรรมการสองคนกับผู้จัดงาน กับผู้ส่งข้าว ตอนนี้เขาเจ้ามาส่งแล้ว
เออ
เราไปหาเราเปียง สร้างทุน สร้างทุน สร้างไอ้วัด ไอ้เวลา อันอยู่ยโสนั่น
อยู่ยโสบ่
เออ
สร้างทุนแม่นบ่ครับ
ลองชวนเราเบิ่งเปียง
โอ้
ชวนเราไปลาวเบิ่งเปียง
เป็นหยังวะ ลาวสิไปนำบ่ โอ้ย ลาวเป็นตาไปนำอีกบ่
ย้าน ย้าน ได้ยินแต่ชื่อซื่อก็ย้าน
หลอนแล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
หลอน
โอ้
ลืมฮอดนาฬิกาเนาะ ฟ้าวหลาย ลงทุน นาฬิกาน่ะซื้อมา 4,000 กว่าเด้ นาฬิกาจับก่อนนะ
อุ้ย เฮ็ดงานโดนๆ จังซั่นยังขาดทุนอยู่ติ
เอาขาดแล้วเนาะ นั่งเฝ้าอยู่เฝ้า หน้าแหล่กลับมาเนาะ ใครอยู่ เขาเจ้าเผาถ่านหลายอยู่แถวนั้นน่ะแถวสะหวันนะเขตเผาถ่านหลาย
เออ เออ
เขาเจ้าแถมถ่านให้อีกสามสอบ <laughs> เอามาขาย พอได้ค่ารถ เขาเจ้ามาส่งฮอดมุกดาหารเด้ เขาเจ้าบ่ได้ส่งกันเด้
มาส่ง เออ มาส่งกรรมการน่ะนะ
ดูด่านมุกดาหารนั่นน่ะ
ด่านมุกดาหารสะพานนั่นน่ะ
แม่นเขาเจ้าก็เลยเอาถ่านให้สามสอบ
อ๋อ
คันเอาเกินนั่นสิได้เสียภาษีอีก <laughs> ก็เลยได้สามสอบ ได้ถ่านมาสามสอบ ใส่ท้ายรถมา ก็เอาถ่านไปขายอยู่นี่แหละ ขายให้ร้านเนื้อย่างเกาหลีแถวมุกดาหาร เติมน้ำมันเมียบ้าน <laughs> อันนั้นมันเรียบร้อยเลย โอ้ ตาหน่ายยังวะ